รู้หรือไม่ สองคนนี้ใช้นามสกุลเหมือนกัน จนมีประเด็นมาแล้ว หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เคยมีประเด็นจนต้องมาเคลียร์กันชัดๆสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงหนุ่ม ก็อต จิรายุ ตันตระกูล และนักแสดงสาว แพท ณปภา ตันตระกูล เพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมทั้งคู่ถึงใช้นามสกุลเดียวกัน จริงๆแล้วฐานะคืออะไรกันแน่ ซึ่งสืบไปสืบมาความจริงก็ปรากฏ ว่าทั้งสองเป็นพี่น้องทางสายเลือดคุณพ่อของทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน ซึ่งหนุ่มก็อตเป็นพี่ชายของสาวแพทนั่นเอง นั่นเป็นที่มาว่าทั้งคู่ใช้นามสกุลเดียวกัน และต้องบอกเลยว่าลูกๆบ้านนี้หน้าตาดีกันจริงๆ แถมทั้งคู่ยังมีเค้าโครงหน้าคล้ายกันอีกด้วย จริงไม่จริงลองไปชมภาพทั้งคู่กันเลยจ้า